มีที่พักอะไรยังไงเดี๋ยวดูอีกทีว่าที่ไหนเดี๋ยวเช็ค อันนี้ชื่อสะพานอะไรนะ มันเป็นเหมือนบรรยากาศเหมือนตลาดนะ ไม่ใช่นะบรรยากาศเหมือนบ้านริมน้ำอะไรเงี้ย
พอจอดที่สูงเกินไปหรอ
และ ไอเนี่ยแน็กมันบางมากเว้ยมึงจับมึงยกพื้นแบบมันไม่ใช่พื้นแบบขึ้นมาแล้วล่ะ เนี่ยบรรยากาศริมทะเล มันมีจุดกางเต็นท์หรือเปล่า เต็นท์ใหญ่ก็นอนได้3คนเนี่ยก็คิด250นอกจากฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เขาบอกว่าปรับปรุงอยู่ เป็นจุดกางเต็นท์ของที่นี่ฮะ ก็ไปกางเต็นท์ข้างใน ตรงโซนเชือก คนไม่ก็ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็พักละเดี๋ยวไปหา แต่คิดว่ากลางคืนน่าจะเย็นสบายอะ แล้วก็มีการย้ายเต็นท์ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณขอยืมเขาช่วย เด็กๆก็เลย ไฟมันจะมีไฟอยู่แล้วมันถ้าเปิดดีๆมันจะมีปลั๊ก โอเคฮะตอนนี้ก็ <laughs> เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีฮะ <laughs> ไป ก็ On My Trip ครับ รอบนี้เอา GPX DRONE เดินทาง เดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดระยองก่อนฮะ ก็ถึงคืนนี้น่าจะราวๆประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าตาม Google Map นะ ก็เดี๋ยวเดินทางก่อน ไปเรื่อยๆ กลางคืนไม่มีอะไร แต่จะลองทำรอบดู ว่ารอบ GPX จะได้ประมาณเท่าไหร่ วิ่งสักประมาณ100จะดูว่า GPS จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ยังไม่ทันจะไปไหนเลยฮะ แถวเส้นรามอินทรา ถนนเส้นนี้ทำถนนไม่เสร็จ รถแน่นเพียบ รถเยอะมาก โอ้โห ยาวถึงนู่นเลยอะ เส เวลามันขึ้นเยอะๆว่าเราจะไปถึงช้าก็น่าจะรถติดไอ้เส้นนี้แหละฮะ ตอนนี้เราก็วิ่งทำเวลา มันไปรถติดอยู่แถวกรุงเทพอะรามอินทรา เสียเวลาไปเยอะ นี่ก็เกือบชั่วโมงแล้ว ได้ตอนนี้ระยะทางประมาณ45 โล 46 โล เหลืออีก150 กว่าโล เดี๋ยวกล่าวว่าวิ่งไปอีกสักพักหนึ่ง จะแวะพักก่อน มีอาการแบบเมื่อยตูดนิดหน่อยอาจจะยังไม่เคยชิน โอเค เดินทางต่อฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวแวะปั๊มแถวนี้ก่อนนะ เพิ่งวิ่งมาได้ประมาณ56 กิโล อยู่แถวเส้นถนนสุวินทวงศ์ฮะ เดี๋ยวหาที่จอดพักก่อน แบบว่าเมื่อยตูดนิดหน่อยนะ ไม่รู้ปั๊มอะไรเดี๋ยวเช็คอินไว้ก่อน น้ำมันเต็มถังลดไปประมาณ1 ขีด ความเร็ว ลองแล้วอยู่ที่ประมาณ ลองวิ่งประมาณ101 GPS ขึ้นประมาณ90นะ เหมือนไมล์มันอ่อนไป10อะ-10นี่ก็ ระยะทางเหลือ อีก144 กิโล เดินทางต่อฮะ เพิ่งได้60 56 โลพักก่อนแหละ จะพยายามเก็บยาวๆไว้ถึงบ้านบึงนะ ไม่รู้ถึงไหม วิ่งยาวๆเลย โอเค เดินทางต่อครับผมว่าเดี๋ยวอาจจะ ดูอาจจะพักที่นี่ครับผม อันนี้เป็นเส้นพนัสนะ ว้าว น่าจะปั๊มใหม่เลย เดี๋ยวหาจุดพักรถก่อนละกัน โอเค น้ำมันใช้ไป103ไม่ใช่ดิ ระยะทาง103น้ำมันก็เหลืออยู่ประมาณ ครึ่งถัง วิ่งยาวๆก็น่าจะได้อยู่นะ น้ำมันเต็มถังอ่ะ เดี๋ยวอาจจะเติมที่นี่เลยมั้ง โอเค พักกันก็ได้ ตอนนี้แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังอะ อยู่เส้นพนัสนิคม ก็เกือบไม่ทันแล้ว จริงๆน้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะ เพราะผมวิ่งมาแค่100 โล100 กว่าโล มันไปได้อีกประมาณเกือบ100 โลแล้วมั้ง แต่อยากรู้ว่า100 โลจริงเติมน้ำมันเหลือเท่าไหร่ เขาได้ดูคร่าวๆก็ประมาณ กินไปประมาณ3 ลิตรนะ 2.9 เกือบ3 ลิตร ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะมัน 7.5 ลิตรอะเต็มถัง อันนี้ก็ เหลืออีกประมาณ96 กิโลฮะ เดี๋ยวเดินทางต่อ จะถึงแล้ว น้ำมันเต็มถังอีกรอบหนึ่ง เครื่องเดิมๆนะ GPX DRONE โอเค เดินทางต่อครับผมเส้นพนัสนิคมแล้วตอนนี้ เราก็ จะเข้าเมนหลักครับผม มันเข้าช่องไหนได้วะเนี่ย อันนี้เราเข้าเส้นหลักครับ ไปแกลง เส้น344ใช่ไหม เส้น344ฮะ จากตรงนี้เลยประมาณ84 กิโล เราก็จะถึงแล้ว ระยอง เดินทางต่อครับผมออกจากเส้นพนัสนิคมเรียบร้อยแล้ว ชัวร์ป่าวะดูแป๊บ ถนนหมายเลข344ครับผม นี่ ตอนนี้ฮะ เหลือระยะทางประมาณ58 กิโล จากปั๊มที่พนัสนิคม เราวิ่งมาประมาณ39 กิโล อยากบอกว่า มีกล้องด้วยเหรอวะ ดีเนี่ยที่ไม่วิ่งฝ่าไปอะ ตอนนี้อยู่หนองเสือช้าง ใกล้ถึงแล้ว อีกประมาณ50 โลฮะก็ถึงแยกแกลง แล้วก็ไปต่ออีกนิดหน่อย ก็ถึงบ้านน้องชายแล้ว อย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปจังหวัดตราด ไปกางเต็นท์นะ ไม่รู้บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกที ประมาณ300 เมตรฮะถึงแล้ว ระยะทางก็ประมาณ 96-97 กิโลถึง น้ำมันก็เหมือนเดิมฮะ ลดไป3 ขีด วิ่งประมาณครึ่งถังอ่ะ จริงๆ100 โลเนี่ยน่าจะได้ประมาณ3 ลิตรนะ นี่ขนาดว่าเมื่อกี้ลองอัดวิ่ง100 กว่า ก็มีการทดสอบระยะความเร็วไปด้วยนะหวังว่าจะถ่ายติด โอเคถึงแล้วฮะ พรุ่งนี้ว่ากันอีกที เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศที่จังหวัดตราดทีเดียวนะ โอเค จบก่อนแค่นี้ ประมาณ97 โล โอเคฮะรอบนี้ก็ ออกทริปสบายๆมากระบะน้องนะ ขี่ GPX DRONE จอดที่ระยองฮะ แล้วก็ นี่แหละจะไปจังหวัดตราด แวะทาน ของว่างนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ เดี๋ยวคงไปถ่ายบรรยากาศที่นู่นนะว่าเป็นยังไง มีที่พักอะไรยังไงเดี๋ยวดูอีกทีว่าที่ไหนเดี๋ยวเช็คอินอีกทีหนึ่งฮะ โอเค แน็ก ตัดกล้องเลย อันนี้ชื่อสะพานอะไรนะ สะพานวัดใหญ่ วัดใจ ก็มันเป็นเหมือน
บ้านน้ำเชี่ยว
มันเป็นเหมือนบรรยากาศเหมือนตลาดนะ ใช่ไหม
ก่อนก็จะเป็นตลาดแต่พอมีโควิดก็ เงียบ
นี่ฮะ โอ้ยสะพานมันสูงจริงด้วย เป็นสะพานสูงยกขึ้นแถวนี้ก็จะเป็นตลาดนะ บ้านน้ำเชี่ยว บรรยากาศเหมือน เหมือนสะพาน อะไรนะบรรยากาศเหมือนบ้านริมน้ำอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนร้านค้า ฟีลเหมือนอัมพวานะ
นี่สะพานแม่งสูง
ฮะ เนี่ยสะพานยกขึ้นอะไรเงี้ย
ขึ้นไปปะถ่าย
ฮะ มาอูเสียววะ
ยังสูงมากเลย
ฮะ ถ่ายเก็บภาพไว้กัน โอ้โห ยกโค้งขึ้นไปเลยอะ ฮะก็เป็นสะพานแบบ มันเหมือนเป็นมุมมันเป็นเหมือน มันเป็นมุมยกสูงอะ เอาจริงนะ ดูงี้ก็เวอร์ๆอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวลองขึ้นไปดูก็ได้อะ เนี่ย อุ้ย บรรยากาศด้านบนนะอันนี้เรายังขึ้นไปไม่สุดนะ เราอยู่พักแค่ เพิ่ง ขึ้นมาน้อยหนึ่ง
ขึ้นไปเลย
ลองขึ้นไหม
ขึ้นไปเลย ขึ้น
แม่งเวอร์ว่ะ
ดีนะเว้ย ขับไปดีนะเว้ย
ลองขึ้นไปดู
เป็นนิกไม้แม่งยุบเลยว่ะ
ช้าแล้วไปนะ เนี่ยแม็กมึงอย่าไปจับได้เยอะ
อะไรวะ
แม่งใส่สายอยู่
เหรอ
ค่อนข้างบาง
อ่ะ
นะ เฮ้ยคุณไม่กด stop กันเลยนะ เป็นไงบ้างครับ เวอร์ไหม
แล้วก็จับที่สูงเกินไปว่ะ
<laughs> และไอเนี่ยแน็กแม่งบางมากเว้ยมึงจับมึงโยกโยกเว้ย เนี่ยเราขึ้นมาข้างบน สะพานไม้เลยครับ คือมันไม่ใช่พื้นแบบมันไม่ใช่พื้นแบบขึ้นมาแล้วลาดอ่ะ มันเป็นขึ้นมาแล้วแบบ แล้วก็ลงเลยอะ ขึ้นมาตรงกลางเป็นเหมือนแหลมๆแล้วก็ลงเลย
แต่มันก็ดูแข็งแรงดีนะ แต่แม่งเสียงจริง
จงเว้นไอ้ตรงจับอะ
ยกไม่ไหวว่ะ
<laughs> ก็เป็นบรรยากาศด้านบนครับ แล้วลงไปมันก็จะข้ามอีกฟากหนึ่งครับผม อันนี้เหมือนพวกมุสลิมเลยนะ แบบมัสยิดอะไรอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลงกลับละ อันนี้ก่อนไม่ไหวละ เดี๋ยวไม่ไหวละ เสียวอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห <laughs> ทางลงแม่ง <laughs> แม่งชัน
มองด้านข้างยิ่งเสียวเลยนะ
ฮะ
ที่มองด้านข้าง
เออ กูไม่กล้ามองเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เนี่ยฮะตอนนี้เราอยู่ที่หาด เกลียวทอง ใช่ไหมลูก ฮะ ทางเข้าเหรอ ชื่อหาดอะไรนะ หาดสวรรค์ หาดเกลียวทองนะ เนี่ยบรรยากาศริมทะเล มีเด็กเล่นน้ำเลยนะ นะ มีพื้น เหมือนน้ำลงนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาให้กางเต็นท์ได้หรือเปล่า ก็มีกำหนดเปิดปิด เปิด 8 โมงถึงทุ่มหนึ่ง เนี่ยมี ร้านขายอาหารนะ อันนี้เราไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีจุดกางเต็นท์หรือเปล่า หรือยังไง ไงนะ ผมว่าตรง ทางเข้านู้นใช่ไหม เออ โอเค เดี๋ยวไปถามทางนู้นดูก่อน เนี่ยฮะ
คิดราคาไงนะ
อะไรนะ
จะคิดยังไงนะ
อ๋อ ถ้าเต็นท์นอน1-2คนคิด150ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็นอนได้3คนเนี่ยก็คิด250ของเราก็มัน2เต็นท์ใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเองก็ เหมือนเต็นท์กูอะนอน2คนถูกไหม แล้วเต็นท์ใหญ่ของมันก็คือ3ถูกไหม
ก็เป็น150กับ150
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้ามี นอนมากกว่านั้นก็คิดหัวละ50 ก็คือตอนนี้เต็นท์ มาจากฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เขาบอกว่าปรับปรุงอยู่ แต่ฝั่งนี้เรานั่ง ที่อยู่ในเชือก ที่เราเห็นตอนที่อยู่ในเชือกอ่ะ อันนั้นคือจุดกางเต็นท์ได้เลย แล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ฝั่งนู้นครับฝั่งที่เราเห็น โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน เนี่ยฮะก็คือ ตอนนี้ก็คือจุดที่ เนี่ยมีเชือกล้อมรอบเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ เป็นจุดกางเต็นท์ของที่นี่ฮะ อย่างที่บอกก็คือถ้าเต็นท์ไหนนอน 1-2 คนเนี่ยเขาคิดประมาณ150ส่วนเต็นท์ใหญ่ที่นอน3คนคิด250แต่ถ้าเกิดว่ามีการนอนในเต็นท์มากกว่านั้นก็คิดหัวละ50 บาท บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาของมาแล้วไปกางเต็นท์ข้างใน ตรงโซนเชือก โอเค นี่เป็นบรรยากาศละ ช่วงเย็น หาด อะไรสุวรรณเกลียวทอง คนไม่ค่อยมีนะ บรรยากาศดีมาก นี่เต็นท์ผมกับเต็นท์น้องชายครับกับครอบครัวน้อง มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น ที่น้องชายเดินมาอยู่ นี่ก็ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็พักละเดี๋ยวไปหาของกิน โอเค บรรยากาศแบบทะเลทะเลครับ เฮีย นี่ก็เจออุปสรรค มดขึ้นตรง จุดที่เรากางไฟชีตครับ แต่ย้ายที่เอาครับบรรยากาศ นี่ แดดลง ลมค่อนข้างแรงอะ อบอ้าวนิดๆแต่คิดว่ากลางคืนน่าจะเย็นสบายอะ เนี่ย ตอนนี้ก็ เวลาก็ ประมาณ เกือบ6 โมงเช้าฮะ น้ำก็ขึ้น มาในระดับหนึ่งเลยนะ เมื่อคืนฝนตกประมาณตี 2กว่า นี่เต็นท์เปียกไปหน่อยนึง แล้วก็มีการย้ายเต็นท์ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ สัก 3 ทุ่ม เนื่องจากว่าบางช่วง ลมฝน ไม่ใช่ลมฝนเท่าไหร่ ลมมันไม่ค่อยมี ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะ ก็ถือว่าได้พัดลมชาวบ้าน ขอยืมเขาช่วย เด็กๆก็เลย ก็มีพัดลมนะ ก็นอนสบายหน่อยถ้าย้ายเต็นท์ไปตรงมันมีปลั๊กไฟอะ อยู่ตาม อะไรอะ ตามหลอด ตามไฟอะตามต้นไม้มันจะมีไฟอยู่แล้วมันถ้าเปิดดีๆมันจะมีปลั๊กสำหรับเสียบอยู่ ก็เสียบพัดลมได้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ฮะไม่มีใครเลย เงียบสงบ บรรยากาศดี โอเคฮะตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์กันเรียบร้อยครับ ทยอยเก็บละ ขยะ มายังไงก็ เอาเก็บไปให้หมด คนอื่นก็จะได้มาเที่ยว โอเค เดี๋ยวค่อยเดินทาง ไปหาอะไรกินต่อครับ ดูว่าที่นี่มีอะไรมั่ง โอเค เคลียร์ของ สะอาด เก็บของเรียบร้อยครับผม ขยะไม่มี <laughs> เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีฮะ <laughs> ไป ใช่ครับ น้องควีนเรากลับมาบ๊ายบาย กลับระยองไงนี่ ไปแล้วเรียบร้อยแล้วทริปรอบนี้